ธรรมะสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้คุณครูนุ้ย คุณครูฝัน จะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่อง พยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูกทั้ง สี่สิบสี่ ตัว พร้อมหรือยังเอ่ยเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ฝึกอ่านพยัญชนะในภาษาไทย เด็กๆ ฝึกอ่านตามกันด้วยนะครับ
กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ฐอฐาน อ่านว่าถอ ทอนางมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ธอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤๅษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ ลอจุฬาอ่านว่าลอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ